สวัสดีครับ ทุกท่านเลย FC ทุกคนนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับ กล่องนี้คือ Switching Power Supply นะครับ ไฟบ้านนะครับไฟบ้านเข้าไฟออก 12 โวลต์ 50 แอมป์นะครับรุ่น S600 12 นะครับณปัจจุบันนี้ไฟไม่ออกแล้วล่ะนะครับ ไฟไม่ออกแล้ว เดี๋ยวผมจะแกะดูข้างในนะครับ เดี๋ยวนี้ไฟไม่ออกแล้วเสียบปลั๊กก็ไม่ออกแล้ว ไฟนี่ต่อเข้า L กับ N เอาปลั๊กไฟมาเสียบเอาปลั๊กไฟมาต่อเราเสียบปลั๊กไฟ มันจะ L จะ N ก็ช่างมันตอนที่ลองเครื่อง แต่ว่าตอนไปใช้งานจริง L กับ N นี่ก็มีส่วน ตอนไปติดตั้งใช้งานนะครับ เปิดฝาออกมาเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆครับมองเห็นเป็นแบบนี้ข้างในนะครับ อยู่ตรงฝาบนมี พัดลมด้วยนะครับ2ตัวนะครับจะเสียบลงจุดนี้นะครับพัดลมนะครับ มองดูแล้วภายในนะครับมองหาตัวมันไหม้มันดำ ก็ยังไม่เห็นนะครับอาการก็คือไฟไม่ออกนะครับไฟไม่จ่ายออกมานะครับเพื่อนๆครับ มองเห็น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 สวยงามซีก็ไม่ได้บวม ฟิวขาดหรือเปล่าเพื่อนๆก็ต้องมองดู ตัวนี้ผมมองไม่เห็นตัวฟิวนะครับแต่มองเห็นเพียงสัญลักษณ์ว่าฟิวมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ฟิวอาจจะถูกถอดออกแล้วต่อตรงไว้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องรื้อต่อไปนะเพื่อนนะหมุนน็อตออก4ตัว5ตัว6ตัวโอ้เยอะเหมือนกัน จะได้แผ่นวงจรนี้มา ผมก็คงจะต้องไปดูพวก MOSFET พวกนี้นะเดี๋ยวดูฟิวอะ โอ้โห เป็นงานที่มีการบัดกรีมาเพียบเลย แถวนี้บัดกรีด้วยนะครับนะ ฟิวไม่มีนะครับ ไม่มีฟิวไม่มีการต่อตรงไว้ แสดงว่าเครื่องนี้ก็คงจะซ่อมไม่เสร็จนั้นเพื่อนนะ เนี่ยสัญลักษณ์ของฟิวที่ผมมองเห็นครั้งแรกนะครับมันจะมีฟิวอยู่นี่ก็คือสัญลักษณ์การใส่ แล้วทีนี้เนี่ย มันไม่ได้ต่อตรงนะครับ มันเปิดวงจรอยู่อย่างนี้เลย เหตุตรงนี้ก็คือมีการบัดกรีเพียบเลยนะครับบัดกรีแล้วก็ไม่ได้ล้างทำความสะอาด ถ้าเป็นงานแบบนี้ก็หมายถึงเป็นงานที่ผ่านการซ่อมแต่ก็จะเป็นในลักษณะของการซ่อมไม่เสร็จนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมจะเช็คดูก่อนว่า MOSFET เขาเสียไหม โดยที่ผมยังไม่ได้สนใจเบอร์มัน ดูก่อน มิเตอร์ใช้เสียงแบบนี้แตะกันแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามันช็อตมันจะได้เตือนเราเลย การวัดก็คือวัด drain กับ source drain อยู่ตรงกลางซอสอยู่ริมนี้ gate จะอยู่ริมนี้ gate drain source นะครับ MOSFET 2ตัวนี้จะต้องเป็นเบอร์เดียวกัน นะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นตามนั้น เพราะ เขาทำมาแบบนี้นะครับ ดูนะ วัด drain กับซอสนะครับจะขึ้นข้างหนึ่ง สลับขาต้องไม่ขึ้น เห็นไหมขึ้นข้าง สลับขา เห็นไหม ถ้าอย่างนี้นะไปได้ไปได้แบบนี้ไปได้ ถ้าช็อตค้างเลยนะไม่ไหวจะขึ้นข้าง สลับขาไม่ขึ้นโอเค แสดงว่า MOSFET 2ตัวมีโอกาสดีนะครับ แต่ไม่หมายความว่ามันจะดี 100% นะมันต้องถอดออกมาวัดอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวทีนี้ก็มาดูในส่วนของด้านนี้คือไดโอด นี่คือไดโอดนะครับ ทางออกของมันเนี่ยมันจะมีไดโอดตัวนี้คือไดโอดนะตัวนี้คือ MOSFET นะรู้ได้ยังไงก็คือตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งของไดโอดนะครับ แล้วก็มาดูนะเบอร์มันจะเป็นสัญลักษณ์ของไดโอดนะครับอยู่นี่ เอาดูก่อนนะครับช็อตไหมนะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ใช่นะครับใช่อยู่นะครับแบบนี้ขึ้นแล้วก็ลงนะ ขึ้นข้าง ขึ้นแล้วลง อย่างนี้ไม่ช็อตนะครับเพื่อนๆฉะนั้นแล้วเนี่ย ทำไมมันไปต่อไม่ได้แล้วทำไมเขาหยุดซ่อมนะครับ เห็นมีรอยบัดกรี การบัดกรีนี่น่าจะเป็นการบัดกรีที่อาจจะคิดว่ามันหลุดมันหลวม ก็บัดกรีได้ นะครับนี่ก็คือการเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆ แต่ว่าต้องไปหยุดอยู่ตรงไหนล่ะ นะครับ ผมก็คงจะต้องคิดวิเคราะห์ต่อไป หาฟิวส์มาใส่ แล้วทีนี้ ก็วัดดูไฟออก ฟิวส์ใส่นี่ช็อตไหมนะครับ เพื่อนๆต้องมีพวกหลอดที่เป็นหลอด safety หลอดโหลดไฟนะซึ่งใช้ หลอดไส้นะครับ ทำเป็นปลั๊กไว้แล้วเสียบ ถ้าเราต่อตรงฟิวส์ตรงนี้ถ้าเสียบปลั๊กไฟฟ้าโดยตรงเลยไม่ดีนะครับมันถ้าเกิดว่ามันช็อตแล้วมันจะเสียหายไปมาก เพื่อนต้องมีพวกนั้นด้วย เดี๋ยวผมต่อตรงจุดนี้ก่อนนะครับ ผมหาตะกั่วพอดีมันมีตะกั่วตัวหนึ่งขาดขาดหักๆอยู่นี่ผมเอามาต่อซะ จริงๆแล้วอย่าไปเด็ดตะกั่วมาแบบนี้นะครับมันเปลือง โอเคนะครับ ทำการต่อตรงฟิวส์นะครับต่อตรงนะครับต่อตรงหลุดจ่อย ทีนี้มาดูกันว่าทำไมไฟมันไม่ออกนะครับ มาวัดดูไฟ300โวลต์ก่อนนะครับ ไฟ300โวลต์มันจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนอยู่ตรง C แต่ไม่ใช่ C ตัวใดตัวหนึ่งจะ300โวลต์นะครับ C 2ตัวมันเป็นเหมือนอนุกรมกันอยู่ เราก็ถ้าเป็น power supply ในลักษณะแบบนี้ ด้านนี้กับตรงนี้นะครับตรงกลางของ C นี่มันจะได้ครึ่งหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเขาต่อมาแบบนี้เพื่อให้ใช้กับ110ได้220ได้นะครับเลยเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนครับ ตัวนี้คือลบนะครับ ตัวนี้คือบวกนะครับ โอเคครับผมจะเสียบปลั๊กแล้วดูไฟ300โวลต์เลยนะครับเพื่อนๆครับ มุมกล้องมันใกล้มาก เอามาดูไฟ300โวลต์นะครับมีไหมนะครับ เปิดหลอดไฟหลอดนึงนะครับเสียบมีไฟวาบขึ้นมา ไฟออกไหมไฟสีเขียวอ่ะ ไม่เห็นออกเลย ไม่มีไฟออกนะครับ เดี๋ยวดูไฟ300โวลต์มีไหมนะครับ ตั้งมิเตอร์ที่1,000 โวลต์นะมิเตอร์ส่วนใหญ่มันจะ1,000 โวลต์นะ ไม่เห็นมีไฟเลยเว้ย เฮ้ยทำไมไม่มีไฟวะโอ้ยปลั๊กหลุดเอาใหม่ เอาใหม่นะครับ โอ้ยไฟ300มีแล้วนะครับ ไฟ300โวลต์มีแล้วนะครับนั่นเพื่อนครับ ทีนี้ ไฟขาออกนะครับไฟ300มีแล้วไฟออกนะครับไฟออกอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟออกน้อยหนึ่งนะครับนิดเดียวนะครับนะ ไฟออกนิดเดียวมีไฟออกอยู่นะครับแต่ออกนิดเดียว ออกมาประมาณ4โวลต์5โวลต์นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้ามันเป็นแบบนี้ซะส่วนมากแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันอาจจะมีไฟค้างที่300โวลต์นะเดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับเพื่อนครับ ไฟออกอยู่นะครับแต่ออกนิดเดียว นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดู มันมีไฟออกอยู่แล้วมันไม่ช็อต นั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆต้องเช็คตัวไหนบ้าง เช็คในส่วนของไฟมาเลี้ยง IC PWM ทรานซิสเตอร์พวกนี้ MOSFET นี่ นะครับถอดออกมาวัดดูนะครับ สุดยอดมาก นะครับผมก็คงจะต้องดำเนินการนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวดู MOSFET 20N 60C3 เบอร์เดียวกันนะครับแต่ว่าตัวหนึ่งมัน ลบๆไปแล้ว ผมก็คงจะต้องทำในลักษณะดังกล่าวนะวัดไฟมาเลี้ยง PWM มีไหมนะครับถ้ามีไฟแล้วเนี่ย ก็ลองดูทรานซิสเตอร์พวกนี้ด้วย นะครับ แต่ MOSFET นี่ว่าผมวัดแล้วมันไม่ช็อตนะพูดถึงนะครับ เดี๋ยวดูนะ นี่ไง เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้คือ Zener diode อ๋อ ไม่เป็นไรเลย ทีนี้ผมจะวัดดูไฟมาเลี้ยง PWM ตัวนี้ มันเป็นเบอร์ TL494 เบอร์นี้ใช้ทั่วไปนะเพื่อนใช้เยอะเลยนะครับ ในกรณีไฟไม่ออกเดี๋ยวดูไฟมาเลี้ยง IC PWM ตัวนี้ก่อน มันจะมีไหมนะครับ นี่ผมพยายามมองหาจุดช็อตนะครับ มันก็ไม่ได้ช็อตนะพูดถึง ไปใส่ด้วยนี่ วัดไฟ CPWM ICTL 494 ตัวนี้เนี่ยไฟเลี้ยงมันจะเข้ามาขาที่12อันนี้จำได้ เพราะว่าตัวนี้ มันใช้เยอะ ในเครื่องเสียงรถยนต์มันก็ใช้ตัวนี้แหละ TL 494 ก็เลยจำได้ ว่าขาไฟเลี้ยงมันมาขา 12 การนับขา IC นับทวนเข็มนาฬิกา นี่มันจะ mark ไว้อย่างนี้นี่ก็คือขา1ให้มันอยู่อย่างเงี้ย mark ไว้เพื่อบอกว่านี่คือขา1แล้วให้เข้าใจตามกันว่านับทวนเข็มนาฬิกานะนาฬิกาเข็มเนี่ยมันเดินติ๊ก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 มาอย่างเงี้ยนะแล้วก็นับทวนไปนะครับคำว่าทวนเข็มนาฬิกา บางคนเคยเห็นแต่นาฬิกาดิจิทัล <laughs> มันบ่มีเข็มได้มันเอานับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมนี่8 9 10 11 12เห็นไหมครับ12อยู่นี่แล้วก็วัดขาเนี่ย แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จับกาวของวงจรแล้วทีนี้ขา7คือขากาวขาขั้วลบของ IC นั่นก็คือเส้นนี้ นะครับ อ่ะมาดูไฟเลี้ยงกัน โอเคนะครับเสียบปลั๊กไฟนะครับเสียบปลั๊กไฟไฟวาบขึ้นมาครั้งหนึ่ง วัดไฟเลี้ยง ICPWM มันมาแล้วเนี่ย มันมีไฟแล้ว ถอดปลั๊กแล้วนะครับมันมีไฟแล้ว แต่มันไฟออกต่ำ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะเปลี่ยน IC TL494 ตัวนี้เลย ลองดู ลัดเอา water เอาจริงๆแล้วมันก็ต้องไปวัดไฟจุดนั้นจุดนี้ เดี๋ยวลองดูกันดีกว่าแล้วเราค่อยขี้แค่วต่อ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า IC ตัวนี้เนี่ยมันเสียบ่อยนะ TL494 ใกล้จะหมดแล้วเหลืออยู่เพียง2ตัวเท่านี้ มีหอดน็อตอย่างน้อนี่ นะครับนี่ TL494 มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นะครับอันนี้มัน2ตัวนะมันกอดกันอยู่เนี่ย นะครับ ตัวถังแบบดิฟ DIP มันก็จะเป็นแบบนี้แหละขามันจะเป็นคู่ๆกันแบบนี้บ้านเราก็เรียกว่าตัวถังแบบตีนตะขาบ ถังแบบดิฟ มันเป็นดิฟรถเด้ นี่นะครับ ผมดูดขามันออกแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์หรอก เดี๋ยวจะลองเปลี่ยน TL494 ไอ้ TL494 เนี่ย อันนี้กำลังหา เนี่ยงัดก่อนมันมืดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เวลามันก็ค่ำแล้วนะครับ ผมใช้เวลาในส่วนของยามว่างเนี่ย ในช่วงเย็นๆงานไม่ค่อยเร่งรีบเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นะครับ งานไหนที่มันไม่เร่งด่วนอะไรผมก็แบบนี้แหละ โอ้ย ไม่สมบูรณ์แล้วเว้ย งัดซะจนแตกเลยนะครับนะ <laughs> โอ้ย <laughs> งัดจนไอซีแตกเลยนะครับเมื่อกี้ ขามันถอดไม่สมบูรณ์แตกเลยอันนี้ผมงัดใหม่นะครับมันแตกใหม่นะครับเนี่ย ปาดแตกเลยพี่น้อง มันมีอะไรในไอซีเนี่ย มีอะไรเลย <laughs> แขกเลย มันเล็กมากนะครับมันมองอะไรไม่ค่อยเห็นหรอกในตัว IC นะครับ แสดงว่า IC ตัวนี้ก็เสียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มันสีพอเสียยังไงจะงัดจนมันแตกได้ อ๋อ <laughs> จริงๆแล้วผมก็มั่นใจว่ามันเสียนั่นแหละ นะครับนะ ใส่เข้าไป นะครับบัตรกีก่อน บัดกรีไปนะครับเพื่อนๆอย่าให้มันช็อตกันเด้อ ให้ขามันช็อตกันนะครับ บัดกรีเสร็จก็ล้างวงจรด้วยเนาะ อย่างนี้นะครับ ถ้า IC ไม่เสียนี่แย่เลยเหมือนกันนะเพราะว่าผมงัด IC จนแตกแล้วเลยนะครับตัวเดิมมัน หักทิ้งด้วย ต่อไม่ได้แล้วขามัน เพื่อนๆครับเห็นไหม ล้างแล้วก็สะอาด กล้องผมมันไม่ค่อยโฟกัสครับ นะครับ วัดไฟเลี้ยง IC นะครับ เราเสียบปลั๊กก่อนนะครับเสียบปลั๊ก ไฟเลี้ยง IC นะครับ มันเป็นขาเนี่ยนะครับกาวแล้วก็ขา12นะครับ17ใช่ไหม17 18เนาะ ไฟออกไหม อุ้ยผิดข้างผิดข้าง ออกมา12แล้วล่ะนะครับ แล้วก็ถือว่าตัวนี้ใช้งานได้แล้วสิ เนาะออกแล้วนะนะครับไม่จ่ายต่ำแล้ว เดี๋ยวดูไฟ มันเขียวไหมนะครับไฟเขียวไหมนะครับ โอ้เขียวยังค้างอยู่เลยแต่ว่าถอดปลั๊กอยู่นะครับอย่างนี้เสียบปลั๊กนะครับ โอ้เห็นไหมเห็นไหม ไฟตัวนี้เขียวแล้วนะครับ รู้ใช้งานได้ไหมนะครับตัวนี้ต้องเอา หลอดไฟมาใส่มาโหลดดูเนาะ หลอดโหลด12โวลต์ผมก็ไม่รู้ไปไหนแล้วมันค่ำนะครับช่วงนี้ มีไฟออกมานะครับ12โวลต์นะครับ จากการเปลี่ยนIC นะครับ TL494 ช่วงแรก ไฟจ่ายต่ำต่ำจนหลอด LED แสดงผลไม่ทำงานนะครับไม่เขียวเลย แต่ทีนี้ ผมทำการเปลี่ยน IC TL494 ตัวนั้น แล้วก็ภาคจ่ายไฟทำงานแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่าข้อสันนิษฐาน การเดาของผมเนี่ยถูกต้องนะครับ IC TL494 เสียนะครับ ผมก็คงจะต้องทำการเอาฟิวส์มาใส่นะครับฟิวส์ตัวนี้นะครับเอาฟิวส์มาใส่นะครับจะไม่ได้เป็นต่อตรงแบบนี้ไปนะครับไม่ได้เป็น แบบนั้นนะ จะใส่ฟิวส์เข้าไป ฟิวส์ก็น่าจะใส่สัก8แอมป์10แอมป์นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจ่ายได้เยอะ มันรุ่น50แอมป์นะตัวเนี้ย แล้วผมจะบัดกรี จุดที่เขายังไม่ได้บัดกรีมานะบัดกรีแต่ว่าเขาบัดกรีมาดีมากทีนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็สบายใจในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ที่ใส่ IC เข้าไปแล้วมีไฟออกแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนมันก็คงจะต้องเอาหลอดไฟ 12 โวลต์อะไรมาโหลดดูหน่อยนะเพื่อนๆครับ คือในการตัดสินใจที่จะเปลี่ยน IC PWM เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ อันดับแรกเลยเนี่ย มันไม่มีอะไร นอกจาก IC ตัวเนี้ย ก็คือถ้ามีไฟออกแสดงว่า มันจะต้องมีไฟออกนะครับมันจะต้องมีไฟออกก่อนนะครับเพื่อนถึงจะไม่มี IC PWM ตัวนั้นก็ตามมันจะต้องมีไฟออก แต่ออกประมาณ3โวลต์5โวลต์เนี่ยครับ ทางด้านไฟออกนะครับ มันจะออกอย่างนั้นก่อนนะ supply ตัวแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้มันจะมีไฟไปป้อนให้กับ IC แล้ว IC สร้างสัญญาณ PWM แล้วมาขับ MOSFET แล้วทีนี้มันถึงจะสามารถที่จะควบคุมแรงดันไฟอะไรต่างๆได้นะครับทีนี้ แต่มันต้องมีไฟออกมาก่อนนะครับ แต่ตัวนี้นี่ผมวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันเป็นที่ว่าฟิวส์ที่หายไปเนี่ยมันอาจจะอยู่ในขั้นตอนการเช็คการซ่อม แล้วอาจจะไปติดอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งนั่นก็หมายความว่าในส่วนของ IC ตัวนี้ นะครับ ผู้ที่ดำเนินการก่อนเนี่ยอาจจะหาไม่ได้หรือไม่มีพร้อมที่จะทดสอบลองดูนะครับ เพราะว่า IC ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะหาซื้อยากหน่อยถ้าเกิดว่าอยู่ห่างไกลจากร้านอะไหล่ ในส่วนของผมเนี่ย ได้สำรองในส่วนของอะไหล่ TL494 นี้ไว้ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะหมดแล้ววิกฤตแล้วนะครับ ต้องหามาไว้แล้ว นะครับเพราะว่ามันใช้บ่อยใน เครื่องที่มันเป็นเครื่องเสียงรถยนต์นะครับพวก power amp นี่ก็ใช้เยอะเลยแล้วก็เห็นเสียบ่อยด้วยนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มี power supply ประเภทแบบนี้ละนะครับ ไอ้พวก 7500 อะไรพวกนั้นมันก็เบอร์เดียวกันสามารถใส่แทนกันได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ หนึ่งครับผมมี IC ตัวนี้ผมเลยตัดสินใจง่ายหน่อยเพราะว่าผมทำงานตัวนี้อย่างต่อเนื่อง นะครับมันก็เลยต้องสำรองในส่วนของ IC ไว้ ถ้าไม่เช่นนั้นก็คงจะต้องตัดสินใจยากก็คงจะไปวัดไฟหลายขาเลยทีนี้ขานี้เท่านี้ขานี้อย่างนี้โอ้โหวุ่นวายไปหมดเลยถอด IC ถอดทรานซิสเตอร์อะไรพวกนี้ออกมาวัดเพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วผมก็ค่อยไปซื้อมา แต่ตัวนี้ ผมทำงานเกี่ยวกับตัวนี้อยู่แล้ว อุปกรณ์อะไรต่างๆอะไรพวกนี้มันพอมีอยู่นะผมก็เลยเอามาใส่ลองดูเลยถ้าไม่ออกก็ดูกันต่อไปแต่ถ้าออกก็ได้เลยก็แบบนี้มันก็เลย ทำให้ผมตัดสินใจได้รวดเร็วหน่อยนะครับแต่ถ้าไม่ได้ทำงานอย่างต่อเนื่องอย่างกับผมเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะต้องกว่าจะตัดสินใจว่าเป็น IC เสียได้นี่ก็คงจะต้องวัดไฟไปหลายจุดเหมือนกัน นะครับ เพื่อนๆครับ การศึกษาการดู ช่องช่างวิทย์เนี่ยนะครับเพื่อส่งเสริมอาชีพนะครับเพื่อนๆก็คงจะมีกำลังอกกำลังใจในการที่จะต้องไปทำนะครับเพราะว่าจุดนี้ก็คือความสำเร็จนี่ก็คือการซ่อมแล้วมันสำเร็จ นะครับเพื่อนๆก็มีเป้าหมายคือเป้าหมายก็คือการซ่อมแล้วมันสำเร็จ นะครับ มันจะต่างจากในส่วนของการที่เราไปเรียนหนังสือตอนเด็กๆเห็นไหมเพื่อน เห็นไหมตอนเด็กๆครูบอกว่าเรียนไปเลยเรียนไปเลยเรียนหนังสือให้เก่งๆพ่อแม่ก็บอกให้เรียนให้เก่งๆเก่งๆแล้วจะเก่งไปทำไมอ่ะเพื่อน จะได้ทำงานดีๆจะได้ทำงานดีๆ มันเป็นแบบนั้น นะครับ ก็คือตอนเป็นเด็กเรายังไม่มีโกไงครับ ยังไม่มีประตูที่จะยิงเรียนไปทำไมเรียนให้มันเก่งๆโตมาจะได้ทำงานดีๆ ถ้าทำดีไปเพื่ออะไรนะครับมันไม่มีโก แล้วทีนี้ตอนเด็กเรายังไม่ได้ขาดงานเรายังไม่ได้ขาดเงินใช้ยังใช้เงินอยู่กับพ่อแม่อยู่นะเพื่อน ทีนี้เนี่ยมันก็เลยไม่มีจุดมุ่งหมายที่เราจะต้องไป แล้วทีนี้ผู้ที่ชมคลิปวิดีโอช่างวิทย์นี่ก็อยู่ประมาณอายุสัก30นะครับ ทำไมอ่ะต้องอายุ30ก็ทำงานไปแล้วมันเกิดการล้มเหลวบ้างตกงานบ้าง มันเกิดการติดขัดในงานบ้างหัวหน้าไม่ดีบ้างเอารัดเอาเปรียบบ้างก็เลยอยากจะหา อาชีพนะครับก็พอดีมาเจอคลิปช่างวิทย์ก็โอ้โหสุดยอดเลยทีนี้นะครับก็เลยมาดูแล้วเห็นเป้าหมายแล้วเพื่อนๆก็จะมีกำลังใจในการทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมมานำเสนอคลิปวิดีโอที่เป็นในรูปแบบของ Electronic เบื้องต้น เพื่อนๆคงจะไม่มีเป้าหมายอะไรที่จะต้องให้ทำที่น่าดูแต่นี่ผมเอาจุด ที่มันซ่อมได้แล้วเนี่ย มาให้เพื่อนๆดูนะครับก็คงจะสร้าง กำลังใจให้เพื่อนๆได้ศึกษาในส่วนของงาน Electronic ต่อไปนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเราจะได้ร่วมประกอบอาชีพเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ การเล่าเรื่องแบบช่างวิทย์ลงทาก็คือเล่าไปเรื่อยครับ <laughs> ซ่อมไปเรื่อยเล่าไปเรื่อยนะครับนะการนำเสนอเป็นแบบนี้ ผมไม่ได้รู้จักอะไรทุกตัว แต่ผมก็เพียงแต่รู้ว่าตัวไหน มันยังไงเล็กๆน้อยๆไปเพราะว่าถ้ารู้จักหมดทุกตัวสมองผมคงใส่ไม่หมดนะครับเพื่อนๆ ผมก็เลยเลือกเอาในเฉพาะในส่วนที่มันสำคัญสำคัญเป็นหลักใหญ่ใจความที่จะทำงานให้มันสำเร็จ นะครับผมไม่รู้หรอกนะครับว่าทองแดงนี่เขาผลิตที่บริษัทอะไรกาวผลิตที่บริษัทไหนลวดตัวนี้มันทำหน้าที่อะไรที่มันลึกซึ้งลงไปผมไม่รู้หรอก ผมรู้แต่เพียงว่ามันอยู่วงจร line filter C ตัวนี้ทำหน้าที่ฟิลเตอร์ชุดไฟ300โวลต์อันนั้นคือ MOSFET จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเบอร์อะไร บางอย่างมันไม่จำเป็นต้องรู้บางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องลึกก็ได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าจะไปจำหมดทุกอย่างก็คงสมองก็คงจะไม่มีอะไรต้องใส่นะครับ เรื่องราวในอดีตผ่านมาแล้วก็ยังไปจำอยู่ก็คงจะไม่ไหว เรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ยังไปวิตกกังวลนั้นก็คงจะไม่ใช่ฉะนั้นแล้วนะครับอยู่ในปัจจุบันนี้นะ ศึกษาตัวหลักใหญ่ใจความอะไรมีไม่กี่ชิ้นนะครับหลักใหญ่ใจความและมาประกอบเป็นวงจร ศึกษาตรงนี้นะครับ ไม่มีใครฉลาดเกินใครไม่มีใครเก่งเกินกันเพียงแต่รู้ว่าผ่านงานจุดนี้ผ่านงานไอ้ตัวนี้มามากน้อยเพียงใดนะครับมันจะต่างกันในตรงนั้น บางคนอาจจะซ่อม switching power supply จนชำนาญแล้วรุ่นไหนซ่อมได้หมดเลยเพราะว่ามาบ่อยก็ถือว่าเป็นผู้ชำนาญด้านนี้บางคนซ่อมทีวีเปลี่ยน LED เก่งมากเลยก็เปลี่ยนแต่ LED ไปบางคนซ่อมบอร์ดทีวีเก่งก็ซ่อมแต่บอร์ดทีวีไปนะก็คือเก่งเฉพาะด้านนั่นก็คือการทำงานในองค์กรแต่วันหนึ่งเรามาเปิดร้านเปิดบริการของตนเองแล้วเฮ้ยมันชักจะไม่ใช่เก่งเฉพาะด้านแล้วมันต้องรู้หลายด้าน <laughs> นะครับก็ประมาณนั้นนะเพื่อนๆนะ โอเคครับ ก็คงจะต้องจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะ เพื่อนๆก็ คิดเห็นประการใดก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเพื่อนๆแต่ช่วงนี้ผมยังตอบไม่ได้ก็เนื่องจากว่าคอมมันพังนะ <laughs> มันคือห่างดนนะว่าคอมโอเคนะต้องจากไปนะครับแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าตอนนี้ถึงจะประกอบต่อไปนะครับสวัสดีครับ